ก็ฮ้อน เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน พี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในเนาะ และก็ต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง บ้านนาคือเก่าเด้อ พี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวเตียงก็อยู่เฮือนอยู่ซาน พี่น้องเอ้ย ทันได้ออกไปทางใดอยู่เนาะ กำลังว่าสิออกพุ้นแหละ ไปทางโรงเรียนบ้านหนองหมากยาง เมืองสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตพุ้นแหละ พี่น้องเอ้ย พอดีตื่นมาเช้ามาเนาะ ตื่นมาเช้ามาก็ โอ้ย เพื่อนจ่อยเพื่อนแตว พี่น้องเอ้ย เพิ่นส่งคลิปเสียง เพิ่นอัดคลิปว่า โอ้ย กุ้มใจแฮงว่าซั่น พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงว่ามีหยังเด้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า <coughs> เพิ่นก็เล่าเรื่องพ่อให้ฟัง พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นที่ว่าบ่อยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำเต้าหั้นแหละ ก็สาเหตุที่ไปนั่นเป็นหยัง หนีไปนำเมียบ่ หรือว่าจั่งใด พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางสาวแตวสาวจ่อยก็ไปถาม เอาไปเอามาก็สรุปว่าพ่อเพิ่นน่ะก็เมื่อย คือว่าซั่นแหละพี่น้อง เมื่อยเอาหลาน บ่ได้กินข้าวกินน้ำ เอาหลานอย่างเดียวนะ พี่น้องเอ้ย แต่มันกะจักสิว่าแนวใดเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเรื่องครอบครัวหั้นแหละ แต่ว่าบ่าวเตียงกะบ่อยากเว้าหลายพี่น้องเอ้ย แต่จักลาวเป็นแบบใดคิดแบบใด อันพ่อสาวแตวหั้นก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าเฮากะพยายามหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ พยายามเฮ็ดให้มันเต็มที่ที่สุดนั่นแหละ เพราะว่าคือบ่าวเตียงก็บอกมาตลอดว่าเมื่อยนี่เด้อ เอาลูกเอาหลานนั่นนี่ เดี๋ยวสักหน่อยก็สบาย เพราะว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็มีแต่อยู่กินแล้วก็แค่นั้นน่ะพี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังเนาะ ก็สิว่าถามว่ามันก็เมื่อยหั้นแหละ เอาเด็กน้อยก็ยอมรับอยู่ แต่ว่า <coughs> คือความหมายว่าเป็นหยังคือบ่อดบ่ทนแหน่จักหน่อยหั้นนะ อดทนสร้างเฮือนแล้วเด้อ มันก็บ่ได้มีหยังดอก นี่เพราะว่าบักน้อยหั้น ลูกสาวจ่อยสาวแตวหั้นพี่น้องเอ้ย คนไปหลายแล้วมันไห้ ก็เลยให้พ่อตู้ ครั้งแรกนะแม่ตู้แน่ พ่อตู้แน่ บัดนี้แม่ตู้ อันแม่เลี้ยงของสาวแตวสาวจ่อยนี่ก็ไปอีก ออกไปแล้วก็บ่อยู่นำ เหิงเติบแล้วก็พ่อตู้หรือว่าผัวหั้นก็ไปอีก พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบ ບໍ່ມີໃຜບາດນີ້ນະ ມີແຕ່ສາວຈ່ອຍອັນກັບລູກຫັ້ນແຫຼະຢູ່ເຮືອນນະ. ບາດນີ້ກໍຕາມຫາພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວຕຽງກໍຖາມວ່າໄປໃສ ໄປຫາຕາມຫາບໍ່ເຫັນປານໃດກໍຖາມ ເອົາໄປເອົາມາເພິ່ນວ່າໄປລີ້ຢູ່ນາລາວບ່າວ ເອົາໄປເອົາມາກໍຖາມໄປຖາມມາວ່າໄປຫຍັງ ກໍວ່າໄປຫາເມຍບໍ ກໍວ່າບໍ່ແມ່ນ ຈັກບໍ່ໄດ້ກົກປາຍສາເຫດ ບໍ່ໄດ້ທີ່ໄປທີ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ໄປຖາມເບິ່ງຄັກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ກໍບ່າວຕຽງກໍບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍນະ ມັນເປັນເລື່ອງພໍ່ເລື່ອງລູກ ໃຫ້ເພິ່ນຄ່ອຍເວົ້າຄ່ອຍຈາກັນເນາະ. ແຕ່ເພິ່ນອັດຄລິບມາສົ່ງມາໃຫ້ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍ ໂອ້ຍ ວ່າເສົ້າວ່າຫຍັງວ່ານັ້ນກໍນ້ອຍມົກນ້ອຍໃຈຫັ້ນແຫຼະ ກໍຈະໄປຫາເພິ່ນຢູ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄ້າຍໆວ່ານ້ອຍມົກນ້ອຍໃຈກໍແບບວ່າມັນນ້ອຍເນື້ອຕ່ຳໃຈ ຫຼືວ່າມີຄົນເວົ້າຫຍັງແດ່ກໍຕະຫຼອດມາຫັ້ນແຫຼະ ກໍເຫງົາໆແດ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຈະໄປຫາເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ເອົ້າ ຖ້າຈະເປັນຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງ ໄປຊົມຄລິບທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ບ່າວຕຽງ ແລ້ວໄປຟັງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟັງຈົບແລ້ວກໍຈັ່ງວ່າພິຈາລະນານຳກັນເນາະ. ແຕ່ກໍຊິໄປຫາເພິ່ນຢູ່ ໄປປອບໃຈເພິ່ນຢູ່ມື້ນີ້ ໄປຢ້ຽມໄປຢາມເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເດີນທາງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປເບິ່ງຄລິບນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕໍ່ຈາກນີ້ ໄປ.
ກາບສະບາຍດີຄົນທີ່ຮັກແພງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກໍມີເລື່ອງບໍ່ສະບາຍໃຈ ຊິມາເລົ່າໃຫ້ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຟັງ. ກໍຕອນແລງມື້ນີ້ໄປລວມ ໄປລວມກໍລວມເລື່ອງພໍ່. ຕອນນີ້ຮູ້ທຸກຢ່າງແລ້ວ. ຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍບໍ່ມາຢູ່ນຳແລ້ວ. ຊິເຮັດຈັ່ງໃດເພິ່ນກໍບໍ່ມາ. ກໍຄືເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າເອົາແຕ່ລູກ ເອົາແຕ່ຫຼານ ເພິ່ນບໍ່ມີເວລາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຮູ້ຢູ່ວ່າລູກເຮົາກໍສໍ້ຂັດ. ແຕ່ກ່ອນເຮົາກໍນຳຫາເພິ່ນ ສືບຫາຕະຫຼອດ ແຕ່ລະມື້ເຮົາກໍສືບຫາວ່າເພິ່ນຢູ່ໃສ ນອນຢູ່ໃສ. ຕອນນີ້ໂລ່ງອົກແລ້ວ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກຢູ່ ກໍຄືບໍ່ຢູ່. ເພິ່ນມັກກິນເຫຼົ້າກິນເບຍກໍຢ່າເພິ່ນ ຊີວິດຂອງເພິ່ນ. ເຮົາເຮັດດີທີ່ສຸດແລ້ວ. ເພິ່ນເມົາ ເຮົາກໍບອກວ່າຢ່າຊິກິນຫຼາຍ. ເລື່ອງທີ່ເຮົາບອກເພິ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ກິນເຫຼົ້າ ບໍ່ໃຫ້ກິນເບຍ ບໍ່ໃຫ້ເມົາ ເຮົາກໍເປັນຄົນຜິດທີ່ເວົ້າເພິ່ນ.
แล้วก็ถ้าเฮาเลือกได้ เฮาสิบ่อยู่ณที่แห่งนี้ หรือว่าบ้านดงมักยาง ถ้าพ่อแม่เฮาบ่ได้เอากันมาก่อนบ่ได้เป็นผัวเมียกัน เฮาก็สิบ่มาอยู่ อันนี้เฮาคิดว่าพ่อกับแม่เคยเป็นคู่ฮักกัน เฮาก็เลยมาอาศัยอยู่นำพ่อ แต่เบิ่งพ่อเฮ็ดกับเฮาแบบนี้ พ่อบ่อยากอยู่นำ พ่อบ่อยากอยู่นำลูกนำหลาน ก็แล้วแต่เพิ่น อยู่นำลูกนำหลานเพิ่นบ่มีความสุข เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นไป ถ้ามื้อใดเพิ่นมาเฮาก็รับเอา นี่คือพ่อ เฮาบ่เคยลืมบุญคุณ ส่วนคนที่เว้าเฮาว่าเฮาเป็นคนนอก เพิ่นเข้าใจผิด เพราะเฮาก็เป็นหลานคนหนึ่งในบ้านดงมักยาง แต่เฮาก็คิดผิด ถ้าเฮาคิดบ่ผิดเฮาสิบ่อยู่ในบ้านดงมักยาง ณที่แห่งนี้เฮาสิบ่อยู่ เฮาอยู่ไสก็ได้ เฮาตามใจพ่อมาโดยตลอด ถ้าเฮาฮู้ว่าพ่อสิบ่อยู่นำ เฮาอยู่ไสก็ได้ ที่ทุกคนเฮ็ดเฮือนให้ อยู่ไสเฮาก็อยู่ได้ แต่อันนี้เฮาตามใจพ่อ พ่อว่าอยากอยู่บ้านดงบักยาง เฮาก็อยู่ แต่เฮาอยู่แล้ว ผู้คนที่ว่าเฮาเป็นคนนอก เฮาบ่แม่นคนบ้านนี้ มันก็แม่นอยู่ ถ้าพ่อแม่บ่ได้เอากันบ่ได้เป็นผัวเมียกัน เฮาก็สิบ่อยู่ สิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็บ่กลับมา ก็สุดแล้วแต่เพิ่น อย่าสิคิดว่าเฮาเป็นคนไล่เพิ่น มื้อนี้เฮาก็เว้าแล้วว่าเฮาบ่ได้ไล่พ่อ พ่อสิไปเอง เรื่องกินเหล้ากินเบียร์เฮาบอกแท้ แต่พ่อว่าเฮาหายเพิ่น ว่าเฮาผิดที่เว้าเพิ่น เว้าว่าบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์ คือเฮาเป็นคนผิด ຄົນທີ່ດີ ເຮົາຢູ່ແຕ່ນີ້ກໍແຕ່ນ້ອຍ ຕອນນີ້ເຮົາກໍເຖົ້າແລ້ວ. ເຮົາຢູ່ແຕ່ນ້ອຍເຂົາກໍສ້າງໂຮງຮຽນ ຕອນເຮົາຢູ່ຕອນນີ້ເຂົາກໍກຳລັງສ້າງໂຮງຮຽນ. ແລ້ວຄົນທີ່ຢູ່ກັບບ້ານນີ້ ກັບບ້ານດົງຢາງໂດຍກຳເນີດ ເຂົາໄດ້ສ້າງໂຮງຮຽນບໍ່? ເຂົາໄດ້ໂຮງຮຽນດີໆບໍ່? ເຂົາມີອີ່ຫຍັງແດ່ເຮັດໃຫ້ບ້ານພັດທະນາຂຶ້ນ? ແລ້ວເປັນຫຍັງຈຶ່ງມາເວົ້າກັບເຮົາວ່າ ເຮົາເປັນຄົນເຮງຊວຍ ເຮົາເປັນຄົນບໍ່ດີ ແລະເຮົາບໍ່ດີບ່ອນໃດ? ແສງສະຫວ່າງ ຄືວ່າເຮົາສ່ອງແສງສະຫວ່າງໝົດໝູ່ບ້ານ. ຄົນທີ່ເວົ້າວ່າເຮົາບໍ່ດີ ຄືຄົນທີ່ໃຈບາບທີ່ສຸດ ໃຫ້ເພິ່ນຮູ້ເອົາໄວ້. ຄືເຮົາເຮັດດີທຸກຢ່າງເພື່ອຄອບຄົວ ແລະເພື່ອບ້ານດົງໝາກຢາງ. ແຕ່ທຸກຄົນເວົ້າວ່າເຮົາເປັນຄົນບໍ່ດີ ເປັນຄົນນອກ. ກໍສຸດແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ເພິ່ນຊິຄິດແນວໃດກໍຢ່າເພິ່ນ. ເວນກຳມີຈິງ.